อ่ะนี่น้องแอร์เรียนจบแล้วนะคะเป็นยังไงเรียนจบแล้วจากที่เรียนไม่จบเมื่อกี้สัมภาษณ์ไปแล้วรอบหนึ่ง
ก็ ตอนนี้คือเข้าใจแล้ว เข้าใจ เข้าใจมากขึ้น
พูดธรรมชาติเหมือนคุยกับครู
แล้วก็ <chuckles>
พูดทำไมจะต้องคุยเหมือนเก่ง
<laughs> ใช่ พอเห็นกล้องแล้วเกร็ง
เออนะคะพี่จะสอนเทคนิคการไลฟ์สดให้ว่าการไลฟ์การพูดอะค่ะเราต้องพูดเหมือนที่เราคุยกันเหมือนเราคุยกับเพื่อนเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยค่ะถ้าหนูพูดอย่างเงี้ยหนูจะไลฟ์สดไม่ได้ก็หนูคุยกับเหมือนพี่ดิเมื่อกี้เราคุยกันว่าเอ้ยเรียนแล้วเป็นยังไงแล้วปลดล็อกได้ไหมเอออย่างเงี้ยอืมนั่นแหละตกลงแล้วเรียนแล้วเป็นยังไงพูดธรรมดาเหมือนคุยกันไม่ต้องมีกล้องไม่รู้เป็นอะไรเจอกล้องกันไม่ได้เชิดใส่
ใช่ ก็ ใช่ <chuckles> เห็นกล้องแล้ว แอ็กท่าทันที <chuckles>
อ่ะเดี๋ยวฉันเอากล้องหลบไม่ให้แกเห็นอ่ะคุยเหมือนคุยกับฉันอ่ะ
อืม ก็ เรียนแล้วก็แบบว่าเข้าใจมากขึ้น เหมือนพอเราไปอ่านแล้วแบบว่า เรา อาจจะเข้าใจผิด ๆ อืมพอครูมาอธิบายซ้ำก็คือ
อืม
อ่า เราได้รู้ว่า อย่างงี้ เหมือนเส้นมันขึ้นไปเนินนี้ ให้ทายตามเนินไปเลย แล้วก็
อืม
ถ้า อ่า เขามีปัญหาอย่างเงี้ย เราควรจะแก้ยังไง
อืมใช่ไหมแล้วมั่นใจแล้วใช่ไหมว่าแก้ปัญหาให้ตัวเองได้แล้วเนี่ย
ก็ ก็มั่น มั่นใจขึ้น
ยังต้องส่งมือมาให้ครูดูอีกไหม
จากตอนแรกที่ ก็คิดว่าน่าจะเติมได้เลย น่าจะเติมให้ตัวเองได้นะ <chuckles>
น้องแอร์นี่เป็นคนที่รีบนะคะอยากเรียนทั้งที่ตัวเองยังไม่พร้อมนะคะกลัวครูจะเลิกสอนนะคะนัดมาเลยใช่ไหมว่าอยากจะเรียนแล้ว <laughs> นะคะ
รีบทักเลยตอนแรก
รีบทักเลย
ตอนแรกหนูกะจะเรียนโน่นหลังให้ปิดงบก่อน เหมือนทำงานให้เสร็จก่อน
อืม
หลังตุลา
อืม อืม
แต่หนูเห็นครูพูดว่าเหมือนครูจะไปสอนแหละอะไร หนูก็เลยเออรีบทักไปดีกว่า
อืม คิดว่าครูพูดเล่นแล้วครูพูดจริง
คิดว่าครู ไม่รู้อะ แต่มีความรู้สึกว่า เดี๋ยวครูจะเลิกสอนหรือเปล่า <chuckles>
นี่แปลว่าครูคิดว่าครูพูดจริง
<chuckles>
เห็นไหมนักเรียนส่งรีวิวกันรัวเลยนักเรียนกลัวมากเลยกลัวครูจะเลิกสอน นักเรียนส่งให้ทุกวันเลยรีวิวนะคะก็บอกว่าถ้าเธอไม่ส่งรีวิวมาให้ครูครูจะหยุดสอนแล้วนะนักเรียนส่งรีวิวมาเขาบอกวิชานี้ครูช่วยคนได้จริงๆนะส่งกระตุ้นครูตลอดเวลานะโทรมากระตุ้นส่งข้อความกระตุ้นครูนะคะให้ครูสอนให้รุ่นรุ่นน้องต่อไปอยากให้รุ่นน้องโชคดีอืม
เนี่ยหนูลองไปแอบดู ขอดูลายมือคนอื่นอะ
เออเป็นไง
หนูก็ทายได้จริงๆ
ถ่ายได้จริง
คือเส้นลายมือ เส้นลายมือมันไม่โกหกเราจริง
เหรอแล้วเขาบอกว่าถูกไหม
เป็น บางคนเขาก็นิ่ง บางคนเขาก็นิ่งไปเขาไม่กล้าเขาไม่กล้าบอกอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ ก็เขาก็ไม่กล้า
อืม แสดงว่าเราทายถูก แสดงว่าเราทายถูกที่เขานิ่งไป
<laughs> <laughs> เอาง่ายๆนะคะ นักเรียนบอกว่าบางคนไม่ยอมรับนะคะ ไม่ยอมรับว่าทายถูก พอเอาญาติไปส่งแค่นั้นนะคะ กลับรถมาเลยจ้ะ พี่หนูไม่กล้าพูดต่อหน้าญาติพี่น้องจริงหนูอายเขา
อืม
นะคะ ก็บอกถึงบอกว่า
บางคนอ่ะต้องเราต้องแบบว่าคุยกันสองคน
อืม
เขาถึงถ้าคุยกันในแบบว่านั่งทายเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเออหนูก็ไม่กล้าทายหรอกถ้าแบบว่านั่งกันหลายๆคนอย่างเงี้ยหนูก็จะทายแต่เรื่องดีๆหนูเห็น
อืม ถูกต้องแล้วฉลาดแล้ว ฉลาดแล้ว <laughs>
เหมือนถ้าหนูเห็นว่าคนเนี้ยเออเขามีเรื่องไม่ดีอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็ไม่ทายเก็บไว้ก่อน
อืม
ถ้าเขาแบบอยากให้เราช่วยจริงๆเขาจะทักเรามา
เออ เดี๋ยวเขาทักเรามาเองนะคะ หลังบ้านหลังบ้าน <laughs> อ่ะก็ขอให้น้องแอร์ปังๆเฮงๆเหมือนรุ่นพี่นะคะ แล้วมีรีวิวก็ส่งมาให้ครูด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวครูจะเลิกทายเลิกสอนจริงๆแล้วเนี่ย พลังงานต่ำไม่ได้นะของครูเนี่ย <laughs> active ตลอดเวลานะคะ ปังๆนะคะลูก อืม
ค่ะ
ได้เลยค่ะ